ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณชาวบุรีรัมย์ในความสำเร็จของการจัดงานบุรีรัมย์มาราธอน 2022 ซึ่งมีเงินสะพัดมูลค่าถึง 145 ล้านบาท ในวันนี้เวลา 15 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงแรมเครสโค อำเภอเมืองบุรีรัมย์ นายธัชกร หัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แถลงข่าวขอบคุณชาวบุรีรัมย์ในความสำเร็จของการจัดงานบุรีรัมย์มาราธอน 2022 เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา ที่เป็นสวรรค์ของนักวิ่งที่ทุกคนรอคอย ซึ่งปิดฉากลงอย่างน่าประทับใจ บรรยากาศเต็มด้วยความอบอุ่น การจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนเป็นกิจกรรมที่จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับภาคเอกชนและประชาชนชาวบุรีรัมย์จัดขึ้นร่วมกัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านกีฬา เชื่อมโยงการท่องเที่ยวทางอารยธรรม นอกจากนั้นยังมีวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 บุรีรัมย์มาราธอน 2022 ได้รับความชื่นชมและกล่าวถึงอย่างกันมาก ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน การประดับไฟฟ้า แสงสว่าง เพื่อเป็นการเพิ่มสีสัน และแรงจูงใจในการวิ่ง โดยแต่ละจุดจะมีการแสดงแสงสี การนำอัตลักษณ์วัฒนธรรม พื้นถิ่นของจังหวัดมาแสดงได้อย่างงดงามและลงตัว การเตรียมการด้านความปลอดภัยของนักวิ่ง ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด โดยการปิดจราจร 100% มีทีมแพทย์ฉุกเฉินช่วยเหลือนักกีฬา มีจุดปฐมพยาบาลตลอดระยะทาง และมีความปลอดภัยด้านสาธารณสุข และการควบคุมเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเข้มแข็งและเข้มข้น นักวิ่งและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องแสดงเอกสารการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 และต้องตรวจคัดกรองหาเชื้อแบบ ATK ทุกคน ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่า การดำเนินงานจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน 2022 ครั้งนี้ ปิดฉากอย่างสวยงาม มีประชาชนนักวิ่งและนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์มากกว่า 30,000 คน ทำให้เกิดการใช้จ่ายเงินในจังหวัดบุรีรัมย์สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้า และผู้ประกอบการร้านค้า ร้านอาหาร ผู้ประกอบการโรงแรมที่พัก และการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก คิดเป็นมูลค่าโดยรวมประมาณ 145 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม การปิดถนนตลอดเส้นทางวิ่ง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของการแข่งขัน รวมไปถึงการบริหารจัดการเรื่องของการเตรียมการแข่งขัน ทั้งการประดับตกแต่งเส้นทางวิ่ง การดำเนินการด้านการควบคุมสัตว์เลี้ยง สุนัขและแมว ที่อาจจะเข้ามาขวางในเส้นทางวิ่ง และอาจเกิดอันตรายกับนักวิ่งและนักท่องเที่ยว จึงทำให้ประชาชนชาวบุรีรัมย์หรือนักท่องเที่ยวที่มีความจำเป็นจะต้องสัญจร หรือต้องใช้เส้นทางได้รับความไม่สะดวก ในนามของจังหวัดบุรีรัมย์และคณะกรรมการจัดงานบุรีรัมย์มาราธอน 2022 ต้องกราบขออภัยพี่น้องชาวบุรีรัมย์และประชาชนที่ไม่ได้รับความสะดวกในครั้งนี้ด้วย และต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบุรีรัมย์ทุกคน ในความร่วมแรงร่วมใจและร่วมมือเป็นเจ้าภาพและเป็นเจ้าบ้านที่ดี แสดงพลังสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเป็นสายเลือดของคนบุรีรัมย์ที่เมื่อรวมพลังกันแล้ว แม้หากเกิดอุปสรรคใดๆ ก็ไม่สามารถที่จะมาหยุดยั้งความตั้งใจ หรือความพยายามที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ให้เมืองบุรีรัมย์ของเราเจริญรุ่งเรืองได้ครับ News24 สำนักงานประชาสัมพันธ์บุรีรัมย์ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน